ฝึกอ่านประสมคำสระอี เด็กๆอ่านตามครูเมย์นะคะ วี วอแหวนสระอี วออีวี จี จอจานสระอี จออีจี นี นอหนูสระอี นออีนี ผี ผอผึ้งสระอี ผออีผี มี มอม้าสระอี มออีมี รี รอเรือสระอี รออีลี ตี ตอเต่าสระอี ตออีตี ซี ซอโซ่สระอี ซออีซี กี กอไก่สระอี กออีกี ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปเปิดสมุดภาษาไทยแล้วชี้ไปพร้อมๆครูเมย์นะคะ บรรทัดที่หนึ่ง วออีวี จออีจี นออีนี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ บรรทัดต่อมานะคะ บรรทัดที่สอง ผออีผี มออีมี รออีรี บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ ชี้ไปที่ตัวแรกเลย ตออีตี ซออีซี กออีกี เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมอ่านทบทวนในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย